กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่าน ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงอภิชยาภาขอนแก่น ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนสายธรรมจันทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ผู้เสนอขอรับรางวัล ทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน มีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ
องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงกำหนดการสอนที่แสดงถึงวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง อาศัยหลักของการสร้างความรู้ โดยการใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพท ไฟว์ Step ซึ่งเป็นการเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที แอล ซี ประกอบด้วยโครงสร้างทักษะกระบวนการคิด ห้า ขั้นตอน รวมถึงออกแบบกิจกรรมเชิงปฏิบัติการให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติและเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Think Pair Share เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนรู้ร่วมกันเป็นคู่ พูดคุย แลกเปลี่ยน และศึกษาค้นคว้าเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ โดยกระบวนการดังกล่าว ส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สามารถสร้างความรู้ได้ด้วยตนเองจากกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง บวรสอนความรู้ โดยการให้ความรู้กับกลุ่มจิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำและคนในชุมชน ร่วมกันรณรงค์ พร้อมทั้งการทำป้ายความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ สอง จิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำ ได้รับความร่วมมือจากวัด ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนสายธรรมจันทร์ในการเข้าถึงพื้นที่เพื่อพัฒนาและเก็บผักตบชวาเพื่อนำมาแปรรูป กิจกรรมที่ สาม ผักตบสยบปัญหา โดยการนำผักตบชวาที่ได้มาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ คือบะหมี่นอกกะลา จานชวา กระดาษชวา และจันชวา รวมถึงเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีการสื่อสาร แลกเปลี่ยนความรู้ แสดงออกถึงการนำเสนอผลงานผ่านทาง TikTok Facebook เด็กนอกกะลา เพื่อเป็นแนวทางการเผยแพร่ผลงาน และการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่ต้องการศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน องค์ประกอบที่ สอง คุณประโยชน์ จากการประเมินความพึงพอใจที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง ความสามารถในการสร้างความรู้ ความเข้าใจ ความสามารถในการประยุกต์ใช้ นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และพัฒนาแนวทางการปฏิบัติสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า อยู่ในระดับมากที่สุด สอง ความสามารถในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินค่า นักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของการใช้ทรัพยากร และการพัฒนาที่ยั่งยืน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งสี่ อยู่ในระดับมากที่สุด สาม ความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ นักเรียนนำเสนอและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด อยู่ในระดับมากที่สุด อีกทั้งกิจกรรมการเรียนรู้ มีการเชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่ติดอยู่กับคลองมากกว่า สองร้อย คลอง จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมใกล้ตัวดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง สภาพปัญหาคลอง แก้มลิงข้างโรงเรียนสายธรรมจันทร์ โดยให้นักเรียนทำการสำรวจสภาพปัญหาของน้ำในหนึ่งสัปดาห์ เพื่อหาสาเหตุของสภาพปัญหาที่แท้จริงจากแหล่งเรียนรู้ข้างโรงเรียน สอง แนวทางการแก้ไข โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในการระดมความคิด แก้ไขปัญหา ศึกษา และนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาน้ำในคลอง กิจกรรมที่สาม การรณรงค์ให้นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดีในการรักษาน้ำ โดยการทำป้ายความรู้ ติดตามแหล่งน้ำและห้องเรียน การทำบอร์ดความรู้ และการประชาสัมพันธ์การอนุรักษ์แหล่งน้ำ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาคนในชุมชนให้มีความรู้ ความเข้าใจในสภาพพื้นที่ท้องถิ่นการเรียนรู้ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด การพัฒนาชุมชนที่อยู่บนพื้นฐานแห่งความพอเพียง คนในชุมชนมีความรู้ มีจิตอาสา และมีคุณธรรมจริยธรรม และทัศนคติที่ดี มีจิตสำนึกในการรัก และความร่วมมือกันในการดูแลแหล่งน้ำ สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนจากการแปรรูปผักตบชวาให้เป็นผลิตภัณฑ์ องค์ประกอบที่สาม ความริเริ่มสร้างสรรค์ ได้มีการสะท้อนถึงแนวคิดใหม่ การแก้ไขปัญหาใหม่ หรือสถานการณ์ใหม่ โดยการจัดกิจกรรมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง การจัดการเปลือกมะพร้าวในชุมชนดำเนินสะดวก เพื่อแก้ไขปัญหาการมีเปลือกมะพร้าว โดยนำมาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์กิจกรรมที่สอง การบริหารจัดการน้ำในชุมชนดำเนินสะดวก โดยการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในอำเภอดำเนินสะดวก โดยการใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ คือการจำกัดพื้นที่ของผักตบชวาในการดูดซับของเสีย รณรงค์ให้กับคนในชุมชนในการสร้างถังดักจับไขมันก่อนที่จะทิ้งของเสียลงสู่น้ำทั้งนี้ผู้เรียนได้ใช้ความคิดของตนอย่างมีเหตุผล มีการประชุม วางแผนการทำงาน และการใช้ความคิดเพื่อสรุปปัญหาและอุปสรรค และนำปัญหาที่ได้มาปรับปรุง ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของแผนการดำเนินงานการจัดกิจกรรมพัฒนาแหล่งน้ำ คลองสวย น้ำสะอาด ปราศจากผักตบชวา ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ของจำนวนนักเรียนที่มีผลการประเมินระดับดีเยี่ยม จากการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ดิฉันได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ และได้รับรางวัลดังนี้
ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่ให้เกียรติประเมินผลงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ